จะเห็นคนอื่นแบบ เขาเรียกอะไรประสบภัยอะแล้วเราช่วยได้อะเรายืนอยู่ดูเฉยๆไม่ได้หรอก มันอยู่ในจิตสำนึกของคนเราอะ มันจะมีใครโอ้โหเขาทำสงครามกันตื้มตื้มอีห่านี้ทำคอนเทนต์พ่อรักลูก โอ้ยทำคอนเทนต์รักลูกรักครอบครัวอุ้ยพ่อใหม่สอดอเลิศประเสริฐศรีมันจะมีใครทำถ้าไม่ใช่อีนี่ แม่ก็เครียดค่ะ บ้านเกิดแม่ บ้านเกิดแม่อยู่กันทรารักษ์ ใช่มันก็จะเครียดเครียดเกินไปไงแม่ตอนนี้เราก็หาคุยเรื่องอื่นกันบ้างก็ได้อย่างเงี้ยมันจะได้ผ่อนคลายบ้างถ้าโอ้คุยเรื่องสงครามมัน เครียดค่ะ คนส่วนมากจะคิดถึงลุงตู่ผู้มาก่อนการ ก็ลุงตู่แกก็มีข้อดีของแกแหละแกก็มีข้อดีตรงที่ว่าแกเป็นทหารเนาะ เป็นทหารแล้วก็เวลาที่ทหาร มาบริหารประเทศเนี่ย เขาเรียกอะไรข้าศึกมันก็จะแบบ จั่งใดล่ะมันก็ เนาะทหารน่ะทหารมาบริหารประเทศอะ มันก็เลยแบบ เพราะว่าลุงตู่เลาก็บ่ได้ย้านทั้งเขมรทั้งหยังเนาะนางก็แบบ นางก็ทหารของนางอะ แต่สิ่งที่ทหารทำไม่ได้คือทหารน่ะบริหารบ้านเมืองไม่เป็น มันก็จะออกเละตุ้มเป๊ะหน่อยแต่ถ้า นางไปบริหารด้านทหารเขาก็จะบริหารได้ของเขาไง งานทหารกับงานอันปกครองเนี่ยมันคนละอันกันไง แต่ว่า นางขึ้นมานางก็มีข้อดีของนางแต่นางก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเท่านั้นแหละ วิธีการลุงมันผิดรัฐประหารไม่ได้มันผิดกฎหมาย ก็ถึงบอกไงมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นั่นแหละ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เอ็นดูพี่ชายเอาหมากเอา ปูนไปให้ยายเคี้ยวโอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะคะโอเคค่ะ แล้วที่มันเปิดรับบริจาคผิดกฎหมายล่ะผอ.มีคนแจ้งมันหรือยัง น่าจะยังนะน่าจะยังไม่มีนะคะ แต่ประชาชนธรรมดาก็ร้องเรียนได้ค่ะร้องเรียนได้ถ้าเราอยากร้องเรียนนะคะ มาค่ะลูกเพื่อนๆทุกคนมากินน้ำบลูเบอร์รี่ปั่น นั่น แม่ก็ชวนหิวอีกแล้วเนี่ยแม่ ชวนหิวอีกแล้ว ชวนหิวอีกแล้ว ชวนหิว แต่ ก็ใดๆก็พอว่ามันก็ ถ้ามองในด้านศักยภาพนะแม่ มองในด้านศักยภาพยังไง คือเขมรก็ด้อยกว่าไทยอยู่แล้วอ่ะแม่ มันไม่มีทางที่จะชนะ ทหารของไทยหรอกไม่มีทาง ไม่มีทางจริงค่ะทหารโอ้โหทหารเขาด้อยเขาโบราณคืออย่างนี้ ทหารเขาไม่ได้ทันสมัยเหมือนไทยนะ บอเดียมัน ไปเอาขนมปังแห้งมากินค่ะ <laughs> เออ เพราะฉะนั้นน่ะคือถ้ามองในเรื่องแบบศักยภาพของทหารน่ะแม่ คือทหารไทยก็คือเขาไปเออคือมันยุคดิจิตอลน่ะแต่แบบเขายังอยู่แบบ ยุคดึกดำบรรพ์อยู่อะแม่เข้าใจไหม มันก็ไม่ทันหรอกถ้าจะทำจริงๆนะ ถ้าทำจริงๆมันไม่ยากนะ อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดูแต่ข่าวหลายเครียดวันนี้เลยเข้าไปดูหมอลำใจเกินร้อย ม่วนคักมีบอสโนดกับครูชินจังนำแม่เข้าไปดูบ้างแม่มันจะได้แบบจิตใจมันจะได้แบบ ไม่ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย ได้แต่โอนเงินไปช่วย ศูนย์อพยพในเขตพื้นที่ค่ะลูกนั่นแหละแม่มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ผอ.ก็โอนไปผอ.ก็โอนไป มูลนิธิบุ๋มปนัดดาแล้วก็มูลนิธิกันจอมพลังก็โอนไป ซ่อยเขาค่ะ เฮาเฮ็ดได้ส่ำนั้นแหละเฮาก็ เฮาสิไปเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ เฮาไปสู้รบนำเขาบ่ได้เนาะ เราไม่ได้มีหน้าที่ของการสู้รบ เราทำอะไรไม่ได้เยอะค่ะมันติดอำนาจ มันเขาเรียกว่าอะไรมัน ทุกวันนี้ถ้าจะทำอะไรคือมันต้องมีเขาเรียกอะไรแบบกฎสากลน่ะแม่กฎสากล นั่นแหละ เราเคยไปเขาพระวิหารตั้งแต่ยังปักธงชาติไทยสวยงามมากค่ะสมัย20กว่าปีที่แล้วบ่เคยไปเลยแม่ บ่เคยไปเลย ก็รู้ว่าขนมปังทาเนย อวดก็หิวตาม <laughs> ใช่ไหมแม่ นางนั้นมันกล้ามากเลยทำไมกล้าใช้บัญชีส่วนตัวเปิดรับบริจาคไม่รู้กฎหมายเหรอไม่รู้เพราะหลายคนก็ไม่รู้ค่ะ บอกเลยว่าหลายคนไม่รู้นะ หลายคนคือแปะบัญชีตัวเอง เมื่อเช้านี้บอสโจยังแปะบัญชีตัวเองเลยนะพอเลยเข้าไปเม้นว่าบอสโจ ไอ้ มันสุ่มเสี่ยงนะ เพราะว่าการที่จะเอาบัญชีส่วนตัวมารับบริจาคอะมันต้องไปทำให้ถูกนะ ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันต้องไปขออำเภอ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีบอกอยู่นะคะ ต้องไปเฮ็ดให้มัน ต้องไปขอให้มันเป็นกิจจลักษณะ มีหนังสือกิจจลักษณะว่าได้ไปขออนุญาตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสิเฮ็ดแบบโดยพลการ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่ถ้ามึงอยากจะให้แบบ ถ้ามึงมีกองทุนตอนแรกทำไมมึงไม่ให้คนเขาโอนเข้ากองทุนล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ โอนผ่านบัญชีส่วนตัว ผอ.บอสดากบริจาค 100,000 ซื้อของ ใช่ค่ะ เห็นอยู่เมื่อเช้า กฎสากลก็ไม่เท่ากฎอำนาจลุงในไทย เมืองไทยต้องค้าขายกับต่างชาติค่ะ เราจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ได้ค่ะ เราจะต้องมีความเป็นสากลนะคะ ต่างประเทศเขาถึงจะยอมรับแล้วก็ค้าขายกับเราค่ะ ยุคทุกวันนี้เนี่ย การค้าขายเป็นเรื่องสำคัญ การเก็บภาษีมันเป็นรายได้หลักของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาสิมาแบบว่า ไม่สน ไม่สน ไม่ได้ เพราะว่ามันมีผลค่ะ มันมีผลหลายๆทาง คือพูดง่ายๆคือเราต้องอยู่ในสังคมไง ถ้าเราอยากให้สังคมเขายอมรับ เราก็ต้องยอมรับกฎกติกาของสังคมเช่นกัน เห็นคลิปทหารเขมรเก็บเศษขาและเศษชิ้นส่วนสักอย่างลงกระสอบปุ๋ย ข้อยละหดหู่ ก็อย่างนี้แหละ สงครามมันมีการสูญเสียค่ะ มันไม่ได้ได้อะไร มันคือการสูญเสีย ผลกระทบตามมาตามหลังมาได้ ใช่ค่ะ ใช่เราก็ช่วยกันคนละนิดละหน่อย เราไม่ได้รวยมาก พันล้านร้อยล้าน เราบริจาคแค่100 500ยังได้บุญ ได้บุญหมดแม่ เพราะว่าใจเรามันอยากช่วยไง ใจเรามันอยากช่วยก็บริจาค แค่นั้นแหละ ใหม่ดาวิกาโดนเขมรนำภาพไปตัดต่อละ โอ้มันทำหมดละพวกเนี้ย มันทำหมด มันตัดต่อข่าวแบบ มันพยายามปั่นให้โลกโซเชียลเข้าใจว่า เห็นไหมไทยทำร้ายเขมรอะไรอย่างเงี้ย ให้ช่วยเขมรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โถ มึงไปเรียกร้องให้ประเทศอื่นเขาช่วยมึง แต่มึงอะไม่เคารพกฎสากล ผู้ใดเขาจะไปซอยมึง ใครก็จะไปช่วยมึง ทุกวันนี้ประเทศแบบไม่พัฒนาโลกที่สามน่ะ ก็ถูกแบนจาก สากลอยู่แล้ว เขาไม่ซื้อขายด้วย เขาไม่ทำอะไรด้วย อย่างเงี้ย บอสโจเปิดบัญชีหลายคนจ้า ขอหน่วยงานแล้ว แล้วนุ่นก็ขอหน่วยงานแล้วจ้า เห็นโพสต์บอก แล้วแต่นางพอพอบ่รู้จ้ะ อ๋อ ถ้าขอหน่วยงานแล้วก็โอเค ถ้าขอหน่วยงานแล้วก็โอเคค่ะ ก็ถึงบอกไงว่ามันต้องขอให้ถูกต้อง แต่อีพอพอไม่ได้ขอจ้ะ เพราะว่าเขาบึ้มมาแล้วมันก็ลงโพสต์เลยจ้ะ เนาะ บึ้มมาแล้วลงโพสต์เลยค่ะ ใช่ค่ะ ต้องขออนุญาตฝ่ายปกครองหรือเปิดเป็นมูลนิธิกฎหมายการเรี่ยไรใช่ อยู่ไสก็เสียภาษีคือกันนั่นแหละลูก ใช่ ทุกประเทศ คนไทยทุกคนเสียภาษีนะคะ เสียภาษีในรูปแบบการอุปโภคบริโภค ค่าน้ำค่าไฟ เสียภาษีบ่ได้นั่น เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเราไม่ได้เสียภาษีนะ ทุกคนเสียภาษีค่ะ ย่างออกไปซื้อของนี่เจ้าก็เสียภาษีแล้วเด้ ภาษีหมดนั่นนั่น ไปซื้อของซื้อกระจอกกระแจกภาษีเบิด เบิ่งอันภาษีค่าไฟนะเป็นหยังแพงคือหยังนี่ เว้ย ภาษีค่าไฟนี่แพงเด้ แพงมาก มีรถกับเป็นไงเสียภาษีค่ารถพรบค่าหยังเอ้ย เราเสียภาษีทุกคนค่ะ ถ้าจะบอกว่าอย่าไปคิดแค่ว่าภาษีแบบส่วนบุคคลนะ เพราะว่าโอเคคนไทยส่วนมากคือไม่ได้เสียภาษีเพราะว่ารายได้น้อยใช่ไหม แต่อย่าลืมนะเราเสียภาษีอุปโภคบริโภคนะ เสียทุกคน ผู้ใดมีบ้านผู้ใดอยู่ห้องเห็นบ่ค่าน้ำค่าไฟ เสียภาษีเบิดตัว เอ้ย น้ำมันซื้อน้ำมันก็มีภาษีมีแวตมีอะไรมีหมดทุกอย่างในประเทศเขาต้องเสียแวตเสียโน่นเสียนั่น ไปกินร้านอาหารเขาเก็บค่าโซบอก service เห็นไหมมันก็ภาษีหมดนั่นเฮ้ยเสียว่าจากของบ่เสียภาษีได้เสียทุกคนย่างไปซื้อน้ำปลาขวดหนึ่งเจ้าก็เสียภาษีเด้อนั่นเว้ยไปซื้อเบียร์กินขวดหนึ่งอะเบิ่งไปหยังภาษีจักบาท ถ้าเขาออกใบเสร็จถ้าเหมือนอย่างไปซื้อเซเว่นมันก็จะมีเลยว่าค่าแวตเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ภาษีหมดนั่นน่ะ อิตาลีแฮ่งเสียหลาย โอ้ย เสียหลายค่ะ ยุโรปเสียหลาย ค่าน้ำค่าไฟก็เสียอยู่แล้วค่ะ ก็ถึงบอกไงว่าทุกคนเสียภาษี อย่าคิดว่าไม่ได้เสียภาษี เสียภาษีค่ะ ภาษีมาหลายรูปแบบ ทุกอย่างในประเทศเนี่ยภาษีหมด เนาะ เขมรในสวีเดนออกมาประท้วงไหมพี่เลดี้ ไม่ค่ะ ไม่มีใครออกมาประท้วงค่ะ ทุกวันนี้ที่เขาประท้วงอะ ประท้วงอะไรรู้ไหม ประท้วงไอ้อิสราเอลปาเลสไตน์ ประท้วงกันอยู่นั่นแหละ ย่าง แต่ว่าประท้วงที่นี่มันไม่มีความรุนแรงไง เขาก็จะเดินถือธงชาติแล้วก็ร้องตะโกนเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการประท้วงที่ไม่ได้รุนแรงไง คือประเทศเนี้ย ทุกคนมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ภายใต้กฎหมายทุกคน เธออยากสิประท้วง เธอประท้วงได้ แต่ว่าเธออย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น จั่งซี้แหม เธอประท้วงได้นะ แต่เธออย่าไปมีเรื่องกับผู้อื่น เธอนั่งประท้วง เธอฮ้องบอกเวกโวยวายของเธอไป แต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น อย่านะคะ เพราะว่ากฎหมายเขามี แล้วเขาก็จะมีตำรวจบริการเลยจ้ะ ตำรวจเขาจะยืนดูอยู่งั้นแหละ นะ